นะ แหม FC ดำเข้ามาเฮลเฮลกันใหญ่เลยนะ FC ดำเข้ามาเฮลกันใหญ่นะในคอมเมนต์นะดำ เจอกูบล็อกไปหลายคนนะแน่ยังมีอวตารด้วยนะ อวตารตัวนี้แปลกๆนะเข้ามาคอมเมนต์ในช่องกูเนี่ย ดำมึงใช้อวตารตัวไหนเข้ามาคอมเมนต์ ใช่มึงหรือปะ หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัย นะ ซึ่ง FC ฟังนะครับ ผมพูดเรื่องหนูผีผมได้ระบายหมดแล้วทุกอย่างผมได้ระบายไปหมดแล้วผมได้พูดไปหมดแล้วคือคนเรา FC ครับเวลามันเจอเรื่องอ่ะมันก็มีอารมณ์ขึ้น คนเราเวลาอารมณ์ขึ้นเนี่ยมันก็ได้พูดเรื่องราวนะครับในใจของเราเอาไปหมดแล้วระบายไปหมดแล้วมันก็จบแหละ นะส่วนเรื่องหนูผีผมก็ประกาศว่าจบแหละ นะแต่สมุนอีดำไม่จบครับ แหมเข้ามาคอมเมนต์ยุยงปูปั่น ซึ่งเป็น FC ของอีบานด้วยนะครับมึงฟังให้ดีๆกูว่าจบ แต่ถ้าคืนนี้ 3 ทุ่ม หนูผีไม่จบ กูก็จะยาวๆ กูยาวๆให้ นะ แต่สิ่งที่มึงออกมายุปูปั่นกูเนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยนะ บล็อกไปหลายตัวแล้ว นะ ปูปั่นกูไม่ได้ผลหรอก กูไม่เดินไปตามเกมพวกมึงหรอกนะอีดำ นะ กูไม่เดินไปตามเกมหรอกนะดำนะฝากไว้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดำเบาได้คนที่จะเบา ไม่ต้องเสือกส่งสมุนเข้ามาในช่องกู นะกูเห็นแต่ละคนแต่ละคนนะเข้ามาคอมเมนต์นี่โอ้โห FC มึงทั้งนั้น คงจะเกลียดหนูผีกันเยอะนะอันนั้นคือเรื่องส่วนตัวนี่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างกูกับมัน นะดำ มึงไม่เกี่ยว นะ ย้ำนะครับนิทานนะนี่เป็นเรื่องแค่สมมตินะ เป็นแค่นิทานเป็นแค่เรื่องสมมุติ นะครับ เพราะฉะนั้นโอ้โหเฮลเฮลกันน่าดูเลยดำเอ้ยเฮลกันน่าดูเลยเนาะ ฟังนะครับผมไม่ไปตามเกมนะครับนะ ผมจบแล้วผมได้ระบายคือผมจบแล้ว ระหว่างผมกับหนูผีผมจบแล้วผมได้พูด ผมได้ระบายออกมามันจบแล้ว นะ ส่วนหนูผีไม่จบคืนนี้ผมก็ไปต่อเนี่ยตอนนี้ผมประกาศผมจบแล้วครับ แต่มันมีคนไม่จบคืออีดำส่งสมุนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เพื่อยุยงปลุกปั่น ให้กูฟาดดูผี กูบอกตรงนี้เลยว่ากูไม่ไปตามเกมพวกมึงแน่นอน นะกูไม่ไปตามเกมกับพวกมึงแน่นอน นะฝากไว้ให้คิดพิจารณากันด้วย นะครับ ฝากไว้คิดพิจารณากันด้วย นะ ใครทำชั่วได้ชั่ว ใครทำเลวก็ได้เลว ใครทำกรรมกับพ่อกับแม่ ก็ต้องรับกรรมที่ทำกับพ่อแม่ไว้ไม่มีใครหนีกรรมตัวเองได้นะ ครับไม่มีใครหนีกรรมตัวเองได้หรอกครับ มึงเอาเวลาของมึงไปเคลียร์เรื่องคดีป่าไม้ดีกว่าไหมดำ ฝากไปบอกแม่น้องไส้มึงด้วยนะเอาเวลาไปเคลียร์เรื่องคดีป่าไม้ด้วยนะ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องมาเข้ามายุยงปูปั่น คืออย่างนี้ซีกับผมสงสัยตัวอวตารตัวหนึ่งซึ่งเข้าไปดูแล้วมีผู้ติดตามไม่มีเลย0 คน คือทำไมมึงชอบใช้อวตารตัวนี้ผมเริ่มสงสัยมานานนะ ไอ้กูของแท้คือกูของแท้อันนั้นนั่นก็คือนักสงสัย มันมีอวตารตัวเนี้ย เข้ามาคอมเมนต์แบบยุยง ชื่นชมอะไรเงี้ย แล้วผมสังเกต FC มันหลายคนนะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปหลายๆคลิปของผมเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ย ผมได้จับตาดูนะครับ ได้จับตาดู นะครับ หนึ่งอวตารตัวหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งผมดูแล้วมันไม่เข้าท่า เข้ามายุยงปลุกปั่น นะครับ ก็ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะครับ คือ ดำช่วงนี้คือ ทำตัวเป็นนางเอก ทำตัวเป็นนางเอก ใช่ป่ะ เพราะเบื้องบนเขาดูอยู่ ใช่ป่ะเพราะเบื้องบนเขาดูพวกมึงอยู่ นะฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยดำ นะ ดำนะ ไม่ต้องเสือกเอาสมุนเข้ามาช่องกูนะกูไม่เฮลตามพวกมึงหรอก โอเคป่ะกูด่าหนูผีวันนี้คือจบแล้วกูได้ระบายหมดแล้ว กูได้พูดทุกอย่างหมดแล้วก็คือจบก็คือจบกูจบง่าย นะแต่กูเชื่อว่าหนูผีคงไม่ต่อหรอก เข้าใจป่ะ นะถ้าต่อก็ยาวแค่นั้นแต่เชื่อว่าหนูผีไม่ต่อ นะ ก็รอดูคืนนี้ 3 ทุ่ม ว่าเบียร์เข้าปากแล้วจะออกมาต่อกรกับ ไอ้3ชั้นอีกไหม ถ้าคืนนี้ไม่ต่อไปเรื่องอื่น ก็ว่ากันไป แต่ถ้าต่อพรุ่งนี้กูก็จัดอีก นะ แค่นั้นเองครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะครับนะดำ แต่ส่วนเรื่องของมึงดำ ไปอัยการเมื่อไหร่ อย่าคิดว่าไม่รู้นะ นะครับเพราะมึงมันชอบบิด ชอบเบี้ยว ชอบแอบไปศาลชอบแอบไปโรงพัก ชอบแอบไปนู่นแอบไปนี่ นะฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ นะไอ้พวกที่อีแอบทั้งหลาย ที่ทำอะไรแบบเงียบๆที่ไม่ยอมเปิดเผย นะเวลาเขาจับได้ ถึงออกมาเปิดเผยว่าไปศาลจริงไปโรงพักจริง วันไหนไปศาลวันไหนไปโรงพักนะอีดำ นะฝากไว้มึงคิดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ได้ผลนะครับ FC ผมรู้หมดแล้วว่ากลเกมของพวกนี้มันเป็นยังไงผมมองเกมออกหมดทุก FC ครับตอนนี้ผมแม่งคือผมมองขาดหมดนะอันนี้ผมจะมองผิดหรือมองถูกผมไม่รู้นะผมมอง ไม่ได้มีใครมาปลุกปั่นหรือว่าไม่มีใครมาอะไรผมง่ายๆหรอกครับผมมองออก ผมไม่ไปบ้าเยี่ยวบ้ายุตามใครหรอกครับ ที่ใส่ผมอ่ะ ผมเป็นตัวของตัวผมเองนะครับนะผมจริงใจพอ แต่ผมก็มองอะไรออกหลายๆอย่างว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมมองออกครับ นะครับผมเลือกที่จะไม่อะไรมากมาย นะ อะไรที่ผมมองผ่านนะผมมองผ่าน นะครับ ผมโฟกัสไปที่ดำ แค่นั้น ส่วนคนอื่นนะครับ ผม ไม่ได้อะไรมากมายถ้ามันไม่แรงร้ายถ้ามันไม่เลวร้ายเกินไป ถ้ามันไม่หนักถ้าคำพูดมันไม่หนักผมไม่อะไรหรอกครับ อย่าข่มกันพอ อย่าข่มกัน นะครับ ฝากไว้คิดด้วยครับ นิทานครับนิทาน